วันนี้อยู่กับ UMIDIGI เอ เก้า นะครับ คือหลายๆคนน่าจะรู้จักแบรนด์เนี่ย แต่ถ้าใครที่ติดตามช่อง Geek Play มาตั้งแต่แรกๆ ช่วงสมัย สาม ปีก่อนเนี่ย ก็อาจจะพอคุ้นหูบ้างนะครับ พวกเอ่อ LeEco ซี ยู เค UMIDIGI Doogee Leagoo พวกเนี้ยอ่าก็อาจจะมีผ่านหูมาบ้างนะครับ คือต้องบอกว่าแบรนด์พวกเนี้ยมันเป็นแบรนด์จีนที่ เป็นแบรนด์จีนไต่เต้าอ่ะหลายคนเขาเรียกอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สาม ปีก่อนเนี่ย ในช่วงประมาณ rate ห้าหกพันช่วงเนี้ยแบรนด์จำพวกเนี้ยมันน่าเล่นมากนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปตอนเนี้ยความคุ้มค่าความน่าหลงไหลของมันเนี่ยลดน้อยลงไปเยอะ จนแทบไม่เหลือเลยซึ่งไปเมื่อก่อนเนี่ยพวกแบรนด์เหล่านี้มันน่าเล่นมากนะครับ ด้วยมันมีสเปคที่คุ้มที่โหดมากเมื่อเทียบกับช่วงเครื่องศูนย์ rate ห้าหกพันบ้านเราตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยมันคือมันไม่ใช่แล้วนะครับ UMIDIGI เอ เก้า ตัวเนี้ย มันเป็นมือถือที่ขายอยู่ใน AliExpress อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า เหรียญถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า เหรียญตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ช่วงนี้นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ณปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย สามพันห้าร้อย บ้านเราเราได้ตัวไหน เราได้ Redmi เก้า เราได้ Redmi เก้า ที ใช่ไหม ได้หน้าจอ Full เอช ดี ได้แบต หกพัน ลำโพงคู่ชาร์จไว สิบแปด วัตต์ Netflix แอล วัน นะครับ กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้าน กล้องมาครบทุกเลนส์ทุกระยะ เราได้ขนาดนี้เลยอะนะทีนี้พอเรามาดู UMIDIGI เอ เก้า ตัวนี้กันนะครับ สเปคคร่าวๆของตัวนี้คือ ตัวนี้มันใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า นะครับ แรมตัวนี้ให้มา สาม รอม หกสิบสี่ นะครับ แบต ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ไม่มีชาร์จไวด้วยนะครับ เป็นชาร์จธรรมดา ห้าโวลต์ สอง แอมป์เท่านั้นนะครับ หน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียดแค่ เอช ดี plus เท่านั้นนะครับ เนี่ยนี่คือสเปคของมัน ซึ่ง นี่คือเหตุผลเลยว่าทำไม สอง ปีหลังมาเนี่ย ช่อง Geek Play ถึงไม่ได้มีมือถือแบรนด์พวกนี้รีวิวอยู่ในช่องเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรเลยเมื่อเทียบกับมือถือ เครื่องศูนย์ในบ้านเราตอนนี้นะครับ แต่ไหนๆผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้มาดู UMIDIGI เอ เก้า ตัวนี้กันนะครับ ว่าณปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย <laughs> เขาเป็นยังไงกันนะครับ เขายังสบายดีหรือเปล่านะครับ เริ่มมาที่อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ เขาก็จะแถมเคสมาให้นะครับ มันก็เหมือนกับเคส ที พี ยู ที่แถมมาในมือถือ Xiaomi บ้านเราเนี่ยแหละนะครับ คุณภาพอะไรก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อืม การเก็บขอบอะไรก็ก็ทำได้ดีนะครับ มีอะไรอีกนะครับ เข็มจิ้มซิม นะครับ มี คู่มือ คู่มือมีอยู่ สี่ ห้า หก ภาษา แต่ว่าไม่มีภาษาไทย มีหัวชาร์จ ห้าโวลต์ สอง แอมป์นะครับ เป็นแบบปลั๊ก อี ยู ซึ่งจริงบ้านเราก็ใช้ปลั๊กอันนี้นะ ถ้าเต้ารับบ้านใครที่เป็นเต้ารับแบบมาตรฐานเนี่ย ก็จะเสียบได้พอดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราไปซื้อเต้ารับกันที่ไม่ได้มาตรฐานไง เวลาเสียบมันก็เลยชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างมันก็เลยหลวมไง แต่ถ้าชาร์จกับเต้าเสียบ มาตรฐานมันมันก็พอดีนะ เต้าเสียบแบบ อี ยู เนี่ย อ่ะ แล้วก็ สาย ยู เอส บี Type C นะครับ อ่ะ นี่คือหมดและอุปกรณ์ภายในกล่อง เดี๋ยวไปดูตัวเครื่องกัน อ่ะ นี่คือหน้าตาของ UMIDIGI เอ เก้า Pro นะครับ พวกฝาหลังอะไรพวกนี้ใครนึกไม่ออกก็ให้นึกถึง Redmi เก้า Redmi เก้า ที นะครับ คือมันจะมีลวดลายเหมือนกับเคลือบยางอะไรไว้อะ เวลาสัมผัสก็จะรู้สึกว่ามันจะเป็นผิวแบบ ยางๆนะครับ ช่วยให้เวลาจับก็กระชับมือมากขึ้น นะครับ ด้านหลังตัวกล้องก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ตัวนะครับเลนส์หลัก สิบสาม Ultra Wide แปด แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลนส์สองล้าน เขาไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นเลนส์อะไร นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันคือเซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้มันจะใช้วัดอุณหภูมิได้ทั้งคนแล้วก็สิ่งของเลย ซึ่งตัวนี้มันจะมีปุ่มลัด ปุ่มนี้มันจะ customize ได้นะครับ ให้คลิกทีเดียว double click หรือว่าคลิกค้างไว้เพื่อเรียกแอปต่างๆได้ แต่ตามค่ามาตรฐานของมันเนี่ย มันจะตั้งไว้ว่ากดทีเดียวให้เข้าแอปวัดอุณหภูมิโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันวัดได้ทั้งคนแล้วก็สิ่งของเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นการ record ประวัติการวัดอยู่ในนี้ เป็นตัวอย่างเช่นผมจะลองวัดแบตเตอรี่อันนี้ดูนะครับ ก็ไปจ่อแล้วก็กดนะครับ แบตก็จะมีอุณหภูมิ ยี่สิบสามจุดเก้า องศา ซึ่งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะวัดได้ตรงตามมาตรฐานหรือเปล่านะครับ แต่มันวัดได้นะครับอ่ะตัวเครื่องมีอะไรอีกนะครับ มีสแกนนิ้วนะครับ ซึ่งสแกนได้ช้านะ ถามผมผมว่ามันช้ามากในช่วง rate rate สามพัน สามพันห้าร้อย บ้านเราเนี่ยสแกนได้ไวกว่านี้เยอะมากเนี่ยมันมันไม่ติดเลยบางทีเอามาดูรอบๆตัวเครื่องกันต่อนะครับ ปุ่ม power ปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่ด้านขวานะครับ ด้านบนมีแจ็คหูฟัง สามจุดห้า ด้านล่างมีพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ ดังใช้ได้นะลำโพง แต่ว่าคุณภาพเสียงก็ไม่ได้โดดเด่นไปกว่าราคาเลยอ่ะทีนี้มาดูหน้าจอของมันกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบอัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า นะครับ หกจุดห้าสาม นิ้ว เอช ดี Plus ก็จะเป็นแบบหน้าจอ ไอ พี เอส ธรรมดาทั่วไปอ่ะ หน้าจอมันก็ไม่ได้โดดเด่นกับมือถือช่วง rate สามพัน บ้านเรานะครับ การทัชสกรีนอะไรก็อาจจะไม่ได้ ดีเด่นอะไรมากนะครับ เมื่อเทียบกับราคานะครับ ก็จะมีหน่วงๆนิ้วให้เห็นนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ มันไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรให้น่าหลงใหลแล้วอะในมือถือพวกนี้นะครับ ตัว ROM ก็จะเป็นแบบ Pure Android นะครับ ใครที่เล่นมือถือพวกแบรนด์จีนไต่เต้าอะไรพวกนี้มานานก็น่าจะคุ้นเคยกับ Pure Android ดีนะครับ เพราะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็น่าจะเป็น Pure Android กันหมดอะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมากับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ Android Security Patch ก็จะเป็นของวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้มีอัปเดตแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการอัปเดตข้ามเวอร์ชันน่าจะเป็นไปได้ยากนะครับ แต่ในเรื่องของการอัปเดตแก้บั๊กเนี่ย เท่าที่เคยใช้มาก็เป็น สิบ สิบ รุ่นนะครับ ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาก็ก็มีนะ อัปเดตแก้บั๊กแต่ข้ามเวอร์ชันเนี่ยมัน ค่อนข้างยากหน่อย ตัว ROM ก็ไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรเลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็น Pure Android โล่งๆนะครับ มีอะไรเพิ่มมาบ้าง ก็จะมีตัวของ Smart Key เนี่ยที่เขาจะใส่เพิ่มมาให้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปว่าคลิกครั้งหนึ่งเราก็ตั้งได้นะว่าจะให้มันเปิดแอปอะไรนะครับ สามารถเปิดได้ทุกแอป ตั้งได้ทุกแอปที่อยู่ในเครื่องเลยนะครับ คลิกครั้งหนึ่งคลิกสองครั้งหรือว่ากดค้างไว้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เซตไว้แบบนี้นะครับ อ่ะ นี่คือฟีเจอร์นะครับ มี Smart Assistant อันนี้ก็น่าจะมากับ ROM นะครับ มีพวกลูกเล่น gesture ต่างๆนะครับ อย่างรูดสามนิ้วเพื่อ screenshot อันนี้มันก็เป็นค่ามาตรฐานของของ Stock ROM Pure Android เวอร์ชันสิบเอ็ด แล้วนะครับ อย่างที่บอกไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรโดดเด่นเลยนะครับ Clone App ไม่มีนะครับ Second Space ไม่มีการเปลี่ยนฟอนต์การโหลดธีมต่างๆ ไม่มีไม่มีอะไรเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูซอฟต์แวร์กล้องกันนิดนึงนะครับ ซอฟต์แวร์กล้องมันก็เป็นซอฟต์แวร์กล้องที่ สาม ปีที่แล้วมันเป็นยังไง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันก็ไม่ค่อยต่างจาก สาม ปีที่แล้วที่ผมใช้นะครับ คือไม่มีอะไรเด่นเลยนะครับ อย่างโหมด Pro เนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมีมาทำไม เพราะว่ามันไม่สามารถปรับพวก speed shutter ลาก speed shutter อะไรได้เลยนะครับ มันปรับได้แค่ค่า white balance ไอ เอส โอ แล้วก็ปรับ อี วี แค่เนี้ย ซึ่งมันไม่ควรจะเรียกว่าโหมด Pro ด้วยซ้ำอะนะครับ โหมด Portrait เนี่ยสามารถปรับความเบลอได้ก่อนถ่าย ห้า ระดับ มีเลนส์ Ultra Wide ด้วย แปด ล้านนะครับ เลนส์ Ultra Wide ซอฟต์แวร์กล้องก็ไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะมีอาการช็อตช็อตเห็นไหม มันจะมีอาการช็อตช็อตใครนึกไม่ออกก็เหมือนกับทีวีสมัยก่อนที่มันภาพไม่ชัดอ่ะ มันจะช็อตช็อตแบบนั้นอ่ะ แล้วบางทีอ่ะไออาการช็อตช็อตเนี่ยเวลาเราถ่ายเลนส์ Ultra Wide อ่ะ มันก็จะไปอยู่ในในภาพถ่ายด้วยนะครับ แล้วเลนส์ Ultra Wide เนี่ยมันแปลกก็คือมันจะชัดแค่เป็นวงกลมตรงกลางเนี่ย แล้วบริเวณขอบภาพเนี่ยมันจะเบลอนะครับ ซึ่งก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ ส่วนวิดีโอตัวนี้มันก็ถ่ายได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per sec ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย แล้วก็จะมีโหมด Beauty นะครับที่มันสามารถปรับแยกได้ สี่ แบบนะครับ ปรับตาโต ปรับหน้าเรียว ปรับความขาว แล้วก็ปรับเนี่ยมันทำให้หน้าใสอะนะครับ เนี่ยก็จะปรับได้ได้เท่านี้นะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยซอฟต์แวร์กล้องมันไม่ได้มีอะไรโดดเด่นโดยรวมมันก็เป็นตัวหนึ่งที่คือถามผมนะ ผมว่าซื้อให้พ่อให้แม่ใช้อย่างเงี้ย ซื้อได้ไหมมันมันซื้อได้นะตัวเนี้ย แต่ถ้าหากว่าผมจะต้องซื้อมาใช้เองเงี้ย ผมก็อาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงนะ เราสามารถหามือถือที่เล่นเกมกล้องสวยได้ในช่วงเรท ห้าพัน เนี่ย คือมันมีตัวเลือกเยอะมากนะครับ มือถือแบรนด์จีนไต่เต้าพวกเนี้ยหลายๆแบรนด์ก็ได้ล้มหายตายจากไปก็เยอะแล้วนะ อย่าง แซด ยู เค อันนี้ก็หายไปแล้ว อย่าง Leico นี่ก็ก็ยุบบริษัทล้มละลายไปแล้ว ก็จะมีอยู่บางแบรนด์ที่เขายังเขายังอยู่รอดจนถึงทุกวันนี้นะครับ อย่าง UMIDIGI นี่ก็เช่นกันนะครับ แต่ถามว่ามันน่าเล่นไหม ก็ไม่มีความน่าเล่นอีกแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมช่อง Geek Play ไม่ได้เอามือถือพวกนี้ มารีวิวซื้อมาใช้อีกแล้วนะครับ นี่คือ UMIDIGI A เก้า นะครับ เอามาเล่าให้ฟัง หลายๆคนน่าจะคิดถึงมือถือแบรนด์จีนไต่เต้ากันนะครับสำหรับคนที่ติดตามช่องช่วงแรกๆ เราน่าจะคิดถึงกัน ใครเคยใช้รุ่นอะไรเนี่ยลองคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะครับ แล้วตอนนี้ใครยังใช้อยู่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ นี่คือ UMIDIGI A เก้า นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม